สวัสดีจ้าวันนี้สายแดกมาทำ หล่นปลาร้านะคะไก่หล่นปลาร้าเนาะปลาร้าสายแดกเรานะคะ ตำเครื่องนะคะ มีพริก กระเทียม ข่านะคะ แล้วก็รากผักชีเนาะ สามสหายสี่สหายห้าสหายเรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปนะคะพี่น้องเอ๋ยนะคะ
ตายมากผมชูรสแตก
รวน ไก่นะคะรวนไก่ใส่ปลาร้า
มึงว่าสิแตกชูรสมึงใหญ่มาปานนี้บ่ฮะ
ปลาร้าสายแดก
ถามมึงแน่
ใส่รสดีเข้าไป
ผงนัว
ใส่ ผงชูรสเข้าไป แป้งนัว แป้งนัวนะคะภาษาลาว
แม่มัน เนี่ย
อ่าใส่ใส่น้ำปลาร้าสายแดกนะคะมือลั่นนิดนึงนะเมื่อกี้นะ พี่นาลั่นนะคะ อยู่กับปลาร้านี่นะคะอยู่กับปลาร้า ตั้งไฟนะคะใส่ถาดนะตั้งถาดมันถึงจะอร่อยนะคะ เสร็จแล้วจ้าน่ากินไหม สุดแซ่บเลยนะคะเป็นหม้อเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ